ไม่อันนี้คนกินคน
ของ
ของกินเป็น
ไม่ใช่
หวาน
คนหวาน
อ๋อ
อืม
อันนี้เป็นราวิโอลี่ราวิโอลี่ดำ ที่ข้างในมีกุ้งมีไส้กุ้ง
ครับ ครับ
ก็เป็นซอส saffron sauce
อืม
ที่อร่อยมาก saffron sauce มาจากสเปนด้วย
อืม
จริงๆที่ร้านนี้มี อาหารจากหลายที่ด้วยมี
ครับผม
อ๋อ
Greek salad มี Turkish pudding มีหลายอย่างที่มาจากหลายโลก
อ่า
หลายประเทศเลยมารวมอยู่ที่นี่
หลายประเทศใช่
อ่า
ก็ saffron
Big Mama
เป็นสมุนไพรของสเปน
อ๋อ
อืมช่วยอะไร
ที่แพง
สเปน
เหรอคะ
มากๆ saffron
ช่วยอะไรครับช่วยอะไรเวลากินเข้าไป
อ่ะช่วยอะไร
ในร่างกายกินเข้าไปให้
เป็นสมุนไพร
ไม่แน่นอนช่วยอะไร
แข็งแรง
but แพงมากๆมันสมุนไพรนี่แบบแพงมากๆมัน
มา ของสเปนเลยใช่ไหมคะ
อืมอืม
ถ้าพูดถึงมันทองกับ สมุนไพรนี้
ทองกับสมุนไพรชิ้นนี้
ทอง ราคาเท่ากัน
อ๋อทองกับ
จริง
อ่า
สมุนไพร
ปกติคน ร้านไม่ได้เก็บที่ร้าน
อืม
มันซื้อก็เก็บที่อื่น
เก็บ เก็บที่อื่นใส่เซฟไว้เลย
จริง
เออเพราะว่า
แล้ววัน
ๆมันแพงมาก
แพง
นี้คุ้มมาก
ๆโอ
อืม
ยังก็ได้กินท้อง
ดูแววปะตามีประกายครับคุณอารอนเพราะว่านานๆจะได้แบบว่า
ทำไมอุ้ยตายแล้วช้อนกระเด็นหญิงไม่ใช่คนอย่างนี้นะคะไม่ใช่ปกติหญิงเป็นคนเรียบร้อย
อุ้ย อ่าน้องหญิงงั้นชิมเลย
ตื่นเต้นเฉย
อ๋อแค่ตื่นเต้น
อ่าคุณอารอนครับขออนุญาตชิมนะครับเพราะว่า ไม่ไหวแล้วคุณอารอนบอกว่าขนาดวัตถุดิบนี่ยังต้องเก็บไว้แบบอย่างดีอ่าใช่
มันแพง ที่อื่นอ่ะโอ้
ๆโอเค
เอาหญิงแต่ก็รังเกียจหญิงไหมถ้าช้อนหญิงเลอะแล้วหญิงเข้าไปตัก
เราต้องเอาแบบรวมๆใช่ไหมครับกินทุก
อ่า
ตอนตัดใช่
อย่างอันนี้อะไรอะครับเขียว
สาหร่ายใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นใน
ๆอ่ะ กลมๆแผ่นๆเนี่ยครับ
ใช่อันนี้ตอนกินอันเดียวก็เอาซอสมาใส่ข้างบน
คืออะไรอะครับเป็น
อันนี้ราวิโอลี่มีที่ใส่ข้างใน
อ๋อ อ่ะ น้องหญิงจัดการเพราะว่ามี3ชิ้นพอดี
โอเค
อะไรจัดการคนเดียวนะ
ไม่ไม่หญิงรออ่ะหญิงรออ่ะ
อ่า
โอ้ย
ตักตักกันให้เสร็จเอาเร็วเร็วเร็ว แล้วเดี๋ยวกินพร้อมกัน
ครับ
ทุกคนต้องช่วยตัวเองที่นี่นะ
เออเออเออ
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าหญิงไม่รอเอาเร็วคุณเอาน้ำ
โอเค
อันนี้จะเป็นหน้าตาแปลกๆซึ่งยังไม่เคยกิน
ตักเร็วเร็ว
อย่าลืมใส่ซอสด้วยเดี๋ยว
เลยอะคุณอารอน
เหรอคะ
ผมตัดให้ เห็นแล้ว ต้องใส่ซอสด้วยก็เดี๋ยวมัน
ใส่ซอสนี่มันมีข้างในจริงๆด้วย
อืม
มีข้างใน
มีในโชว์ที่โชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
เป็น นี่
เห็นไหมครับจะมีไส้อยู่ด้านในใช่ไหม
เห็นไหมอ่ะ
ใช่
อ่า
โอ้ย
อ่าโอเคครับชิมนะครับ
มันอันนี้ไม่เผ็ดก็มันรู้สึกแบบมัน
อืม
เบาๆใช่
มัน อ่า
อืม
ถ้าหญิงชอบอาหารรสชาติแบบนี้นะแบบว่าชีสชีสนมนมอะไรเงี้ยหญิงชอบมากเลยอ่ะ
อืม อันนี้ก็อร่อยเลยอ่ะ
ถ้าเกิดพรุ่งนี้หญิงมาไม่ได้อัดรายการมาขอกินฟรีได้ปะ จำหน้าหญิงไว้นะเดี๋ยวหญิงจะพยายามแต่งหน้าให้เหมือนเดิม
ได้คุ ณชมขนาดนี้ก็
อ
อื
ได้อยู่แล้วนะ
ืม
มน่ารักจังเลยอ่ะ
ผมรู้มีเหตุผลของเขาที่เขาชมผมตลอด
ไม่ไม่อร่อยจริง
อืม อืม
อร่อยจริงๆไม่งั้นหญิงไม่มาซ้ำเราอยู่ไกลบางใหญ่ต้องเยอะอืมเอออยู่ไกลบางใหญ่แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย
อืม เอา
อยู่ที่ไหนที่นี่อยู่ที่ไหนคะ
บ้าน
ตรงเนี้ย
ตรงเนี้ย
อโศก
อโศก
อืม
บ้านผมไม่อยู่อโศก
อ่าแล้วร้านนี้อะคะอยู่ซอยสุขุมวิท
อืม
อ่าละ
อืม
โอเค
อ่า
ร้านอยู่อโศกซอยหนึ่ง
อืม
อโศกซอยหนึ่ง
อโศกซอยหนึ่ง
ใช่ต้นจำได้
อืม
ใกล้ๆกับ ตึกเสริมมิตร
ใช่ระวัง
ชิโนไทย
ชิโนไทเซอร์
ใช่ป่ะ
ชิโนไทยเสริมมิตร
มิกกายติกรามี่ด้วยกรามี่ไม่
อ่า
อืม
ไกล
ครับ ก็จอดรถตรงนี้แถวๆใกล้ๆแล้วก็สามารถที่จะเดินมาที่ร้านมาทานได้ตรงนี้
ใช่ Big Mama Pizzeria อืม
ใช่นะ
อืม
โหวันนี้แบบครบครันมากเลยอ่ะ
โอเค อืม
อืม
หลังจากที่มีรสชาติแบบว่าจัดจ้านเป็นต้มยำแล้วก็มาเบรกด้วยรสแบบว่ามันๆข้น
ใช่อันนี้เป็นที่ผมบอกที่นี่ผสมอาหารที่ต่างชาติจีนๆมันเช่นอันนี้ราวิโอลี่
ๆอืม
อุ้ยมีอีก
ครับ
ก็
อ่ะ
อืม
มีอีกอันสุดท้ายที่ผมให้แนะนำที่คนไทยชอบ
ครับ อืม
อุ้ยหอย
โอ้โ
มากมาก
ตัวใหญ่
หคุณผู้ชม
อะไรอะคะนี้
ไม่ผมเห็นคุณชอบมันหอยใหญ่ก็
หอยใหญ่ไปแล้วหนึ่งหอยเดี๋ยวหอยที่สองผมเอา
โอเค ใช่นะมัน
อ่ะก็ได้สิ
เร็วๆนะเดี๋ยวเขาแบบยิ่งแย่งกับคุณด้วย
<laughs> อ่า อันนี้คืออะไรครับคุณอารอนครับ
อันนี้ชื่อริซอตโต้ ริซอตโต้อันนี้เป็นข้าว
ริโซ ข้าว
ข้าวอิตาลี
อ๋อ
อื ม
ไม่มันข้าวไทยข้าวทำข้าวผสม
อืม อ๋อไอ้ตรงนี้เม็ดเม็ดนี่ก็คือเม็ดข้าว
ใช่
นี่ไงครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับตัวนี้
ก็คนไทยไม่ก็รู้จักบัดเดี๋ยวนี้เวลาเราให้แนะนำ
อ่า ครับ
เขาชอบมากกว่าคนไทยชอบกินข้าว
ข้าวก็ต้อง
ใช่
อยู่แล้ว
เป็นข้าว
ใช่
ใช่
ของนู่นไม่ใช่ข้าวไทยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ข้าวไทยข้าวมาจากที่นู่น
ข้าว import มา
โอ
เป็นข้าวพิเศษ
อ๋ออืม
้ ใครอยากลองชิมข้าวที่ import เข้ามาก็มาที่ร้าน Big Mama Pizzeria
ใช่ นะนึกว่าคุณอารอนปลูกเองหลังบ้านข้าว
ไม่อะ
อยากได้ชอบชอบปลูก
อยากปลูกจัง
มันที่คุณเห็นข้างนอกผม
<laughs> นี่ เขามีที่แบบเป็นร้อยไร่เลย
อาจิน
ปลูกได้
บ้านหญิงคนเช่าที่ทำนานะคะ
อื
ดีมากเดี๋ยวเราใกล้ๆแฟนกันแล้วเดี๋ยวผมเป็นเจ้าของที่ห้องเขาใช่ผมปลูกข้าวเขาทำบิ๊กมาม่า
ม ที่เยอะมาก อ่า ก็เป็นเศรษฐีที่นะเนี่ย <laughs> อ่า
ได้แล้วหญิงกินเก่งนะพอเอาข้าวหญิงมาหญิงมากินของในร้านหมดเลยนะ
อ่า
ไม่มีอะไรเหลือแน่
<laughs> โอเคงั้น
เดี๋ยวกิน
ผมจะขออนุญาตนะครับชิมนะแล้วก็เอาหอยตัวใหญ่ที่สุดมาด้วยนะ
อืม
พร้อมกับข้าวที่ไหนนะจากที่ไหนนะสเปน
ไม่ข้าวนี้มาจากอิตาลีริซอต
อิตาลีโอ้ย
อิตาลี
โต้เป็นอาหารอิตาลี
ข้าวอิตาลีเลยน้องหญิงแหม
โอ้โหลองสักหน่อยเถอะข้าวอิตาลี
ยังไม่เคยไปนะได้กินข้าวอิตาลีนี่ก็โอเคนะ
อืม โหแค่นี้ก็กรี๊ดแล้วอ่ะ
อ่ะ คล้ายๆแบบ ข้าวอ่ะอารมณ์แบบ ของเกาหลีอ่ะญี่ปุ่นอ่ะแต่ว่ามันจะหนืดๆหน่อยหนึ่งเม็ดจะใหญ่กว่า
อืม หนึบหนึบหน่อยค่ะ
เนาะ
เม็ดใหญ่กว่าข้าวบ้านเราอ่ะ
กรุบ อืม
ใช่ก็เขาทำมัน ผสมซอสแล้ว
ครับ
มันคนไทยทำข้าวสวยก็ใส่ ราดข้าวก็ที่นี่
อืม
อืม
เขา คลุกกับ
อืม
อุปกรณ์แล้ว
ครับ
เป็นข้าวรสชาติที่หญิงชอบอีกแล้วมันแบบว่ามันมันหวานหวานอ่ะ
อืม
อื
ใช่
เอามาเถอะมาเลย
โอ้โหวันนี้นี่เรียกว่า
คุ้มจริงๆพี่หญิงออกจากบางใหญ่แล้วดันด้นเข้ามาในกรุงเทพเนี่ย
ได้ เห็นไหม วันนี้เนี่ยโอ้โห
อืม
เราได้ทานอาหารอิตาเลียนที่แบบว่ารสชาติดีแล้วก็แต่ละอย่างหน้าตามันไม่ได้เป็นอาหารธรรมดานะมีการเขาเรียกว่าแบบว่าประดิษฐ์ประดอยทำให้ดูน่ากินการตกแต่งที่สวยงามมาก
ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่อิตาเลียนอย่างเดียวนี่สเปน
อืม อืม
โอ
อ๋อมาที่นี่
นะ
้
แบบหลายชาตินี่
ใช่
บิ๊กมาม่า
อ่า
Big Mama อ่ะโอเคก่อนจะลากันไปวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องถามก่อนเพราะว่าคุณผู้ชมที่สนใจนะ
โอเค
อือหืออยากมา
ดูอยู่อ่ะอยากมาน้องหญิง
ต้องทำยังไงคะ มายังไงมาทางไหน
เขาบอกว่าที่นี้ต้องจองด้วยนะถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันศุกร์ตอนเย็น
จริงๆให้แนะนำทุกวัน
อืม
ให้ผู้ชมมันจองด้วย
ถ้าจะมาดินเนอร์ที่นี่เนี่ยอ่ะน่าจะ book กันมาก่อนเพื่อจะได้มีที่นั่ง
โทร
ต่อด้วยเอาเบอร์โต๊ะ
เบอร์โทร
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวขึ้นอ่ะขึ้นนะขึ้น
อ่ะขึ้น CG ให้แล้วกันนะเพราะมี
อ่าเบอร์โทรของร้าน
โอเค
เว็บไซต์ด้วยใช่ไหมครับ
มีเว็บไซต์ด้วย bigmamapizzeria.com
.com
.com
ใช่
นะแล้วก็มีอีเมลเบอร์โทรนะครับตาม CG ที่ขึ้นอยู่นี้
อ่า
คุณผู้ชมที่ชมอยู่สนใจสามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนนะมีอาหารอะไรบ้างที่น่าสนใจนะแล้วก็โทรมาสอบถามดู
สุดท้าย
ครับ
ผมอยากให้กินขนมนิดหนึ่งตามนี้
ใช่ถูก
ขนมที่นี่แบบอร่อยทำเองด้วย
อืม อ่า
อร่อยมากไม่ใช่ผม
อ่า
เชฟทำแบบอร่อย
อ่า
ครับ
มากก็
ถูกต้องแน่นอนเรามีออเดิร์ฟเรามี main course แล้วเราก็ต้องปิดท้ายด้วย dessert
โอเค
ของหวานคืออะไรครับคุณอารอนครับ
ดังที่สุดที่นี่เป็น hot chocolate cake กับไอติมวานิลา
โอ
อุ้ยอีกแล้วมีไอติม
้ ผมขอแบบว่า
อร่อยแบบ
hot chocolate อยากกิน
ใช่เดี๋ยว
อ่ะ
เอามาเลย
งั้นเรามาแบบว่าล้างปากกันดีกว่าตบท้ายหลังจากที่เรากินกันแบบว่าโอ้อิ่มมากเลย
โอ้โห
นะอาหารแบบว่า
นี่คือแบบแค่อย่างละคำนะแบบอิ่มมากและจานใหญ่มากแต่ละอย่างอะแบบ
ใช่ นะน้องหญิงเอาปิ่นโตเตรียมไว้แล้ว
แน่นอนค่ะไม่
จะเอากลับบ้าน
แบ่งใครทั้งนั้นแหละ
<laughs> ทีมงานไม่เลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรามากินของหวานของที่นี่กันดีกว่า
โอเค
ค่ะ
hot chocolate กับ
ไอศครีมวานิลาใช่
ไอศครีมวานิลา โอเคครับ
โอเคครับ ครับ
คัดก่อน
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ SK 999 สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ผู้หญิงมีปัญหามากมาย
เรื่องภายในผู้หญิงคุณจะเชื่อผมหรือเชื่อใคร ต้องออไรเท่านั้น จริงไหมครับพี่น้อย
จริงสิคะอาจารย์ภูริแหม น้อยมั่นใจเรื่องภายในมาก ผู้หญิงเรานะคะ ถ้าภายในดีแล้วแล้วก็ภายนอกก็จะสวยค่ะ ต้องออไรสิคะ
สนใจโทร 0870684455 0870685544 ออไรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณสุภาพสตรี ราคาปกติ 1,100 บาท เราไม่ขาย เราขายเพียง 800 บาทเท่านั้น แต่ฟังก่อน 20 สายแรกที่โทรมา ซื้อ 2 กล่อง รับฟรีทันทีอีก 1 กล่อง ในราคา 1,600 บาท หรือท่านจะเลือกชุดสุดคุ้ม 10 กล่องในราคา 5,000 บาท สนใจโทร 0870684455 0870685544 ด่วนสำหรับ 20 สายแรกเท่านั้น
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย 3 ปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ยาสตรีลิซ่า เป็นยาแผนโบราณ แก้สตรีประจำเดือนมาไม่ปกติ เป็นยาบำรุงโลหิต ขับน้ำคาวปลา ช่วยมดลูกเข้าอู่ รับประทานครั้งละ 1-2 แคปซูล วันละ 2 ครั้ง เช้า เย็น หลังอาหาร สอบถามรายละเอียดโทร 082 108 8800 082 108 8811
มาแล้วนะ
เดี๋ยวมี
ผู้จัดการร้านมาเสิร์ฟเองด้วยเลยนะครับเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดมาที่ร้านนี้ก็จะเจอคุณซีนะ
ผู้จัดการร้านอ้อนได้นะเผื่อได้ส่วนลด
ใช่เนี่ยคุณซีนะคุณซีโชว์นะคนนี้บอกว่าขอส่วนลดนะ โอ้โหหน้าตาน่าทานมากอันนี้คือ
อันนี้เป็น hot chocolate cake
ฮอต อ่า
กับไอติมวานิลา จริงๆต่างกันที่อื่นที่เราใช้คุณภาพช็อกโกแลตที่สูงมากๆดีมากๆเดี๋ยวคุณชิมก็ลองดูด้วย
อ๋อ ครับ อืม ช็อกโกแลตนี่ก็ทำเอง
ช็อกโกแลต
ตัวเค้กตัวนี้
โทเค้กทำเองทุกอย่างทำที่นี่ขนมทุกอย่างก็ทำเอง
อ้าว โอ้โห
สดใหม่เสมอแน่นอน
ก็เป็นไอเดียของเราด้วยที่เอาไอติมปกติไอติม
ครับ
กับช็อกโกกับเค้กก็ไม่ไปเดียวกัน
อืม
อ่าเสิร์ฟทีละ
อืมอืม
เค้กร้อนด้วยใช้
อย่าง อ่
อืม
ก็มันบัตตานีแบบ
า
มันไปเดียวกันก็
โอเค
คุณอารอนรู้ไหม
ดีมาก
จะเอาแล้วเรามันจะละลาย
ว่า ผมเนี่ยชอบมากเลยของหวานเนี่ยนะครับตอน้
โอ ยแต่คุณติดใจแล้วเน่
เอาแล้วนะ
อะไรที่เป็นเค้กที่เป็นไอศครีมนะผมขอลองชิมดูก่อน
เอาเลย
วันนี้ไม่เป็นไรเนาะเราไม่ลดความอ้วนละกันเพราะว่า
ก็กินสลัดไปแล้วไงแค่นั้นก็ผอมมากแล้วพี่เตอร์
แต่หลังจากสลัดมันเป็นพิซซ่ามันเป็นอะไรอีกเยอะนะน้องหญิง
ไม่มันผอมอยู่
สงสัยเดี๋ยวผมต้องเชิญไปฟิตเนสนะ
อืม
นะหญิงจะเอา
ไปที่ฟิตเนส GMM ได้ครับ
อุ้ยอร่อยหวานด้วยแหละ
อร่อยครับ
อืมเค้กอร่อย
อืม
อืม
เค้กนิ่มมาก
ทำเองเนาะ
อืม
แหมไม่ยอมบอกสูตรเนี่ยถามอะไรก็ไม่บอกสูตรเลยเป็นความลับ
ต้องมาที่ร้าน
ต้องมาที่ร้านเอง
Big Mama Pizzeria อโศกซอย
ต้องแอบมา
กินที่นี่ทีเดียวนะ
1 อืม อุ้ยอร่อยมาก
ไอติมก็อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวปกติ
ไอติมทำเองเหรอครับ
ไอติมใหม่ไอติมเราเป็น
อ๋อ
homemade แบบไม่ใช่ที่เราทำเองมีทีเดียวที่แบบ
อ๋อเพราะว่ารสชาติ มันหวานมันข้น
กลิ่นนมนมด้วยอ่ะหญิงชอบ
ใช่ อืม
ใช่ก็มันอันนี้สิ่งที่ทีเดียวที่เราตอน
อืม
สั่งจากที่อื่น but เป็น homemade ไม่ใช่
อ่า
บริษัท
เป็นบริษัทไม่ใช่เป็น
ดังๆก็
ใช่
ใช่
อร่อยมากตัวเค้กก็อร่อยนะเวลากิน มันแบบลักษณะคืออันนี้จะเป็นลักษณะเป็น dark chocolate ไหมครับ
ใช่เป็น
อ๋อ
dark chocolate ที่คุณภาพมันสูงคุณรู้ช็อกโกแลตมี
อ่า
หลายหลายระดับมี
อืม
ค่ะ
ระดับที่40%
ครับ
อุ้ยมาอีกแล้วอ่ะคุณซี
20% ก็แบบ
อืมอันนี้จะเป็นกาแฟเป็นคาปูชิโน่ป่ะฮะหรือเป็นอะไรฮะ
ที่นี่เป็นลาเต้
เป็นลาเต้อ๋อ
ที่เราเซฟก็อันนี้เป็นคาปูชิโน่
คาปูชิโน่อ่า
ก็เดี๋ยวให้ผมกินเอสเปรสโซ่ก็ได้
โอ้
ก็ถ้ากิน
อันนี้จะเป็นเข้มข้นไหมเพราะว่าเล็กๆเนี่ย
ใช่เอสเปรสโซ่ปกติเป็นเข้มข้นก
แต่ว่าแบบ เข้มข้นเลย็
คนไทยอาจจะไม่ค่อยกินแบบตอนเย็น
อ่าต้องแบบ
เท่าไหร่
กินแล้วไม่หลับเลยนะ
คาปูชิโน่ก่อนชอบนะ
ต้องไป ตึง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 เลยนะคุณอารอน
แน่นอนแบบ
เต้นอยู่ที่ร้านนี้ก็ได้นะ
อ๋อแล้ว
เออที่ร้านเขาอบอุ่นนะ
ดีมาก
เขาบอกว่า
มีเต้นมาถามจริงที่ร้านเนี้ย
ไม่มีหรอกน้องหญิง
กินแล้วคึกๆแล้วก็ไม่ไงแบบว่าลูกค้าอะไรเงี้ยเออ
<laughs>
จริงๆถ้ามาดึกหน่อยก็บางกันมีตัวใหญ่ๆที่แบบ
ปาร์ตี้แบบปีใหม่
ลุกขึ้นมาเต้นกัน
เขา ไม่เต้นกันบัดมันเฮฮาครับ
เฮฮา
มันปาร์ตี้
อืม อืม
อ่าฮะ
นะ
ก็ โอ้
ยเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
อ๋อครับหน้าตาน่าทานมากอันนี้เป็นอะไรครับคุณอารอนครับ เค้ก
บันนอฟฟี่
อันนี้เป็น บันนกใช่
อ๋อหญิงชอบกินเค้กบันนอฟ
อ่า
เห็นแล้ว
ฟี่
อาหารเขาไม่รู้เหลียงแกกินกินกินขนมก็โอ้โหอลังการมากนะ
อ่า อืม หน้าตาเขาน่ารับประทานแม้แต่ขนมเนาะก็ยังแบบว่าแต่งได้สวยมาก้
เป็น บันนอฟฟี่อันนี ผสม ทอฟฟี่กับกล้วยกับ banana ก็ชื่อบันนอฟฟี่
กับกล้วย อืมผสม mix กันก็เลยเอาชื่อมา
ก็
mix กันด้วย
ใช่
แล้วก็โรยด้วยผงโกโก้ และตัวนี้อะไรครับเนี่ยเป็น
เป็นครีมเป็นซอสของเขาก็เวลากินตอนกินจากคอมบอนข้างหลังทำไมก็มีลายชิ้น
ซอส ครีม อืม อ๋อ คือเอาทั้งหมดเลยมาแล้วก็ mix ด้วยกัน
ดีกว่าถ้าคุณกินแค่คอมบอนก็อาจจะมันเค็มนิดนึงหรือแบบมีรสชาติเดียวก็ต้องกินใช่
กินทีละนิด รสชาติเดียว เพราะฉะนั้นต้องเอาทั้งหมดตัดมา
เอาแล้วนะ
อ่า น้องหญิง
เออเขาให้แนะนำก็
อุ้ย แต่หญิงน้ำลายแล้วนะแล้วหญิงเอาแล้วนะ
อ่า อืม
ไปเลยผมใส่น้ำลายให้พิซซ่าคุณก็
อืม <laughs>
<laughs> เอากลับ
น้องหญิง
เร็วๆหญิงจะกินให้
ระวังหกนะจ๊ะ
อืมตักไม่ถนัด
อืม ให้ชิมก่อนดู
มันไม้สั่น
หน้าตาเขาชอบมากเลยอ่ะกินอย่างเงี้ย
อร่อยชอบ
เนี่ยเลี้ยงด้วยเค้กเนี่ยก็พอแล้ว
อืม
กินเค้กทั้งวัน
เดี๋ยวเอามาไกลๆดีกว่านะ
จริงๆหญิงชอบกินเค้กบันนอฟฟี่แล้วหญิงก็จะแบบว่ากินเยอะหลายร้านมากแต่อันนี้ถึงเครื่องมากเป็นแบบหอมนมแล้วก็แบบว่าข้น
อืม อืม จริงเหรอน้องหญิงพี่ อันนี้พี่จะเปิดซิงเลยนะนี่ยังไม่เคยกินเค้กแบบนี้ใช่
จริงเหรอ
จริงๆในจากของที่เป็นเชฟที่ผมพูดถึงชื่อคุณแม็กซ์
อืมไปอยู่ไหนมา
อืม
เขา ใช้เวลาประมาณปีครึ่งที่เขาได้สูตรนี้จริงๆโอเคเขาไม่ได้ทำทุกวัน
ครับ อืม
but เขาลองลองลองตลอดจน
ลองผิดลองถูก
อืม
ได้สูตรนี้ก็ไม่มีคน
สูตรนี้มา
อืม
ยอมบอกสูตรจริงๆสูตร
โอ
อืม
อย่างไหน
้เป็นสูตรเฉพาะอยากรู้ว่าสูตรนี้อร่อยแค่ไหนต้อง
ใช่
Big Mama Pizzeria
อร่อยนะ
ก็อย่าลืม Big Mama Pizzeria เปิด
อืม
อืม